มีตี้หนึ่งว่ะลงบ้านโรงเรียน เฮ้ยมาบ้านแล้วละบ้านแล้วข้างกันเลย
แย่แล้วฉันกำลังลงบ้านแอล บ้านแอลก็ไม่มีปืนเลย
เออได้ยินบอก
ได้ยินได้ยิน
เป็นโควิดก็เหมือนเป็นโรคธรรมดาไอ้เหี้ย
ก็แฟน
ให้กูไปหาที่ตรวจใหม่อีก
แล้ว
สองที่ กูไปทั่วเลย
หมอเขาไม่รับอ่ะ
มันต้องไปหาที่ตรวจใหม่ตรวจยืนยันอีกทีนึง
อ๋อ
กูจนกูโมโหอะกูจะเสียตังค์ พอกูบอกกูเสียตังค์ตรวจได้ไหม
เพื่อนเจอศัตรู
ไม่ได้อีกชิบหายโมโหกูจะเอายังไงกันแน่
ทำเพื่อนอะไร ก็แฟนมึงหายพร้อมกันปะเนี่ย
ฮัลโหลพี่บ้านนี้
เฮ้ยเฮ้ย
บ้านไหนครับ
ช่วยหน่อย
บ้านกลางเหรอ
บ้านนี้มีคนตัวเดียวตัวเดียวมาตัวเดียว
ไม่ไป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 
บนบ้าน อย่าขึ้นอย่าขึ้นอย่าขึ้นมันดักอยู่ตัวเดียว
มันก็ไปพร้อมกันนี่ตัวเดียวกูกลัวอะไรอ่ะ
ไม่โดนหายไปไหนแล้วไปไปขึ้นเลยขึ้นเลย ไปไปกันกัน
ไหนตัวมึงวะ
มีจริงไหมเนี่ย
มันหนีวะพี่
มัน
มันหนีไปไหนเลยวะ
ยังไงยังไงตรงบ้านไอเนี้ยทิศอี บ้านแตกอะ ผู้หญิงมั้งตัวเดียวอะ ไปนู่นแล้วลงรถ
NVS ติดพิษ
ลงรถลงรถ เห็นตัวเดียว ตรงผู้ชายวะโน่นเห็นว่าเปิดจุด
อะไร
เข้าบ้านรั่วแล้ว
กำลังไป
อะไรนะ
บ้านรั่ว มันวิ่งล้อไปเรื่อยเลย
ออกมาข้างแล้วออกมาข้างแล้ว
มันจะเล่นเกมจะโอ้
เฮ้ยสองตัวสองตัว สองตัวสองตัว
อุ้ย โคโน่ชั้นแตก
เบอร์สี่ไม่มาหน่อยอ่ะทีนี้ไม่เห็นมาช่วยวะ
เออเออพี่เน็ตมาแล้วเมื่อกี้เน็ตโต๊ะก็
เฮ้ยน็อกหนึ่งแล้วเข้าเลยเหลือตัวเดียวเอง
เสื้อดำน่ะ
เข้ามาเลยเนี่ยตัวเดียวเนี่ยเสื้อดำเนี่ย
บักหน้าต่างปะ
โทษทีเมื่อกี้เน็ต
เข้าเลยพร้อมกันเลย มันชุบคนหนึ่งมันชุบคนหนึ่ง
โอ้ยแม่
ให้ชุบตรงหัวใจรอไหมพี่
เดี๋ยว
ไม่ต้องเอาตายหมดแล้ว
โทษทีเมื่อกี้
เบอร์สี่นี่เขาไปไหนของเขานะครับ
หมอวีเน็ตไม่ค่อยดีพี่ เน็ตแม่ง999จังเลยวะ
ไอ้ใครเอา AW ป่ะ
หมดยัง
ไม่เอาอะ หมดแล้วมาสักแค่สองตัว
จะเจอศูนย์แดงบอกด้วย
เฮ้ยเอา AW ให้หน่อยดิเกม กระสุนแดงอยู่กับกูเนี่ย
มีใครเอาท้ายสามไหม
พี่เอา
วิ่งมาตรงนี้
ช่วยดู
เอ้ยมีตัวมีตัวมีตัว น็อก
เอ้ยซื้อบัตรชุบไม่ได้
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมีตี้มีตี้มี
ฝั่งไหน
กำลังไปกำลังไป
ตี้
ตรงไหน
แต่มันแตกกันหนึ่งละ
ยิงจากข้างบนได้ไหม
จะได้อ้อมไป
นี่ไงนี่ไงนี่ไงไม่ต้องอ้อมมาตรงๆเลยไม่มีเลือดเลยกูว่า มันชุบกันแล้ววะ
เห็นละ
คุณไม่เลือดเยอะจัด
กลางไอวอล
จ่อยวอลได้ปะจ่อยวอลได้ปะ
มีแสงสีขาวมันกำลังชุบกันนะ
มีคนชุบด้วยวะ
เจะไปไหนวะ
ไม่มีเลือดวะ
เจะวางเลือกกัน
โคตรเลยอะผมนี้ เฮ้ยมันชุบกันได้ปะวะ
ชุบแล้วมั้ง
มันตายแล้วพี่ตัวที่ชุบตายแล้ว เหลือตัวตรงไอ้วัวเมื่อกี้มันหนีไปไหนแล้วไม่รู้โคตรไว
ไม่ได้ปะ
นั่นดิ
มันหนี
ตัวไอวอลมันหายไปแล้ว
ใครจะเล่น AW มาเด้อไม่เอาละ ไม่ตก
มีสอง พี่มีสองกระบอกบ้า AW เดี๋ยวน้องเล่นเอง หรือว่ามีกระบอกเดียว ใครมาวะ
เพื่อนมันชุบใครวะ หรือว่าตาย
ตายหมดแล้วนี่
เดี๋ยวเพิ่ง
วะ
มันตายหมดแล้ว การเก็บของไว้เกิน
แค่มีไอ้วอลเยอะบ้าง
มี10 ลูก
มีหกลูก
อ๋อมันเป็นอย่างที่มีสองลูก
มาข้างหน้า
เมื่อไหนเนี่ยไม่มีเดี๋ยวน้องเอาไปให้ใครว่าทำ พูดจริงเดี๋ยวว่า
มายังเก็บ โอ้อยู่ข้างบนเหรอ หรือว่าอยู่แถวนี้
เฮ้ยมีตัวมีตัวมีตัวข้างหน้า
โอ้นนนนแถวโกดังนนกำลังขึ้นไปลงรถ
มัน น่าจะเพิ่งชุบกันเมื่อกี้ผมเห็นแสงอยู่
น็อกน็อกน็อก
เจาะไอวอลเฉย
ยังเหลือยังเหลือยังเหลือมันยิงกับใครไม่รู้
โกดังเนี่ยลงรถหรือเปล่าวะ
เก็บอ้อมขึ้นไปเลยอ้อมไปเลย
เป็น มีวงโมคูสองวง
มันยิงกับคนข้างล่าง
มีไอวอลตรงลงรถด้วย
ไอ้วอลลงรถไหนอะลงรถบน
เฮ้ยข้างโกดังข้างโกดังเกม
แถวข้างโกดังแหละ
แล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
มีสองตัว
ยี่เน็ตจะกินมือ หางอ เปิดจุดแล้วเปิดจุดแล้วบูม
โอ้ยเฮียใครรักวะ
สวย
ไอตัวนึงในโกดังตายยัง
นี่กูโดนกูโดน
ในโกดังไม่มีนะในโกดังเอ้ยข้างหน้า ข้างหน้าบูมนี่
เออนั่นแหละตัวนั้นแหละ
โดนทางไหนวะ
เนี่ย
ส่องไม่เห็นหรอบูม
โอ้มันเจ็บแล้ว ชุบได้นะ
เบอร์สี่ได้
มันล้มมันล้มล้มเหมือนกัน
มันล้มแล้วใช่ไหม
เออล้มแล้ว
เกมไปชุบหน่อย
กำลังไป
แต่มันดาวนะ
เพื่อนมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละ
ไอ้เหี้ยตีกระทะอีกที
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยกล่องศพ ต้องขึ้นบนมาศพล่างก็จัด
เบอร์สี่มันไปไหนมันวะ
ทีวีตรงนี้มีตัวเดียวมามามาในโดนมีตัวเดียว
เน็ตกินมือวะเน็ตกินมือวะ
โซโล่เลยไม่ได้เหรอ อยู่ตรงไหนพี่ยังไม่เห็นดูจากข้างบน ทำไมน้องเขาไม่เปิดไมค์พูดเลยวะ <laughs> พอกูถามอะ คนแม่งเยอะจัดเลย
มันชุบกันอะเนี่ย เราวิ่งล่าไม่ได้เหรอวิ่งล่าไม่ได้ไม่ได้แต้มแน่
ได้แต่แต้มคิว
ระดับเต็มเลยข้างหน้า
ออเดโซน เฮ้ยเบอร์สี่มาเล่นด้วยกันดีมารวมกันไว้ดี มีตัวมีตัว
ใช่ได้ยินเสียงวิ่ง
เห็นป่ะเกมเปิดจุดละ
แหลกอะไรโมเนี่ยเอ้ยบ้านฟาร์มเต็มเลย
เนี่ยเนี่ยวะ
เฮ้ยข้างล่างมีข้างล่างมี
ไอ้โสดครับยิงฟรีได้เลยไอ้โสดครับอ่ะ
หลังหินเหรอ
บ้านฟาร์ม
ใช่ใช่
เห็นสองตัว อาจจะตีหนึ่งก็ได้
ไอ้มันอยู่ข้างบ้านไอ้โสดครับ ยิงได้นะน่ะ
เขาวิ่งชาร์จแล้วไม่เห็น
วงบีบมาแล้วเดี๋ยวมันก็มา
แต่วิ่งไปบ้านกลางแล้วมั้งน่ะ
ตายแล้วตายนี่ มันมีสไนด์น่ะ
ตก
ไม่ข้างหน้าบ้านฟ้ามีข้างหน้า NW อะ
เดี๋ยวเข้าวงก่อน
โอเคฝั่งขวาก็มี
ใครมีกระสุน AR บ้างหน่อยกระสุน AR จะหมดแล้ว
บ้านฟ้าบ้านหลังคาเขียวมี
ในบ้านข้างหน้ามี
มีเล่นแต่กระสุนแดง
ขอกระสุน AR
บ้านหลังคาเขียวมีเนี่ย
จะหมดแล้ว
สองตัวมั้งเนี่ยหรือตัวเดียววะ
สอง
บ้านฟ้ามีไหมเนี่ย
มี
แค่กูตกจังวะสัตว์
เต็มเลยกระตุกเหมือนกัน
แค่ไม่เห็นยิง
แถวริมๆก็มีนะ
เข้าชาร์จเลยได้ไหม มาหน่อยมางี้หน่อยมางี้หน่อย
แผลวอเยอะดันไปที่กูไม่มีวอ
ยิงลูกเดียวเอง
แหลกอะไรวะเดี๋ยววิ่งหยุดเองเฉย
เฮ้ยนั่นน่ะข้างบ้านข้างบ้าน วิ่งออกไปข้างนอกแล้ว
อุ้ยมีคนวิ่งตามหลังบูม
ไป โอ้ยเหี้ยติด
ยังแหลกเลย
กระทะเก้มันก็
ตายไหมตายไหม
ไม่ล้มอ่ะเหี้ยปืนติดทิศกูยิงมันไม่ล้ม
เจ็บนะ
ตาย
ข้างล่างมีอีกข้างล่างมีอีก
เฮ้ยเห็นตัววิ่งไปบ้านแอล
ด้านหน้า
ใช่ใช่ใช่
ด้านหน้า ไอโวแดงด้านหน้ามีระวัง
ไอ้เหี้ยเบอร์สี่มาอะไรมึงจะตายวะเฮ้ย ข้างหน้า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 
เอาวงยังบีบไม่สุด
ไม่มีไอ้วอลว่ะ
โอ้เยอะจัด
เอาไอ้วอนี่
โอ้เฮียเยอะโคตร ใครมีระเบิดเยอะๆบ้างวะ
ตรง
ไอ้เฮียข้างล่างเป็นฝูงเลยอะ
ใช่เหรอ
เออ
เต็มเลย
ในโดนอะไม่เห็นนะ
หลบหลังรถก่อนได้ไหม
ล่างขวากูตัวนึงเนี่ยตรงข้างหน้ากูเนี่ย
ไม่กดไม่ค่อยจะติดเลย
หลังกำแพงหลังกำแพงเอ้ยหลังเสา
ไอ้แค่เบอร์สี่มันไม่ช่วยอะไรเลยวะ
แต่พอกูเปิดไมค์พูดกับแม่งมันก็ไม่พูด
ไปข้างๆก่อนขวา
เนี่ยเสาขวาเนี่ย
ไม่มีระเบิดเลย
เฮียจะเล่นยังไงวะเนี่ย
โคตรเยอะ
เล่นยากมากอะ
เราเล่นบนเนินได้อยู่
ต้อง
ไอ้เบอร์สี่แม่งแอบหลังอย่างเดียว
หลบเนินเอา
กูไม่มีไอ้วอลไอ้วอลกูหมดละไอ้ตัวเสามีตัวนึงเนี่ย เสาเนี่ยเสาขวาเนี่ย
กี่ตัว
รอยิงขวาก่อนเนี่ยตอนเนี้ย
เสาขวามีตัวนึงระวังนะเกมซ้ายเยอะจัด
ไปตรงท่อตรงบ้าน แอล ตรงท่อบ้านแอล
เออ เลยบ้าน L เลยบ้าน
อะไร
L
สองคนนู่น
ในท่อในท่อในท่อ
เราเล่นได้เราเล่นง่ายเล่นง่ายให้ท่อมาแล้ว
โอ้ยอยากปาระเบิดจังเลย
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยมันเสียเอ้ยเดี๋ยวไอ้วอลแดงในเกม
แตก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 
โทรไม่ได้เลย ยิงให้เขานิดเดียว อาซิดเยอะเหมือนกัน
บวก68